เทสเสียงได้ยินแล้วเนาะโอเค สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ เข้าสู่ฤดูกาล บ๊วยดองนะครับก็ต้องขอต้อนรับเข้าสู่ฤดูกาลหน่อยบ๊วยดองของบ้านเราเนี่ยในประเทศไทยนะครับก็จะมีตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมนะครับไปจนถึงประมาณปลายเดือนเมษายนนะครับ ก็จะอยู่ระหว่างนี้นะครับช่วงเทศกาล ดองบ๊วยเนี่ย บ๊วยที่เรา มีบ้านเราเนี่ยถือว่าเป็นบ๊วยที่มีคุณภาพค่อนข้างดีแล้วก็เป็นบ๊วยที่ ไม่มีสารเคมีด้วยนะครับเป็นออร์แกนิกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับสาธิตกันวันนี้นะ ว่าอันนี้ เพิ่งเก็บมาเลยนะครับเพิ่งเก็บมาจากดอยเลยนะครับเพิ่งลงมาวันนี้ สดๆเลยนะครับก็ยังจะสดอยู่นะครับแต่แบบเนี้ยถ้าเขายังเขียวอยู่เนี่ย ยังไม่แนะนำให้ดองนะครับ ก็จะรอจนกว่าบ๊วยเนี่ย เหลืองสักหน่อยนะครับน้องจะออกแบบ เริ่มจะออกประมาณนี้นะครับแบบ ให้มีแก้มแดงสักหน่อยนะครับเขาเรียกว่าบ๊วยแก้มแดงเนาะจะดองแล้วก็ ให้สังเกตกลิ่นนะครับกลิ่นจะหอมแล้วก็มีลักษณะเป็นสีเหลืองกว่านี้อีกนิดนึงนะครับถึงจะเริ่มนำมาดองได้นะครับ อันนี้ผม มาสาธิตให้ดูก่อนนะว่าก่อนสุกแล้วก็วิธีการเตรียมเมล็ดเนี่ยของบ๊วยเนี่ยก่อนจะดองเนี่ยเราทำยังไงกันบ้างนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเราได้บ๊วยมาแล้วเราจะนำไปล้างก่อนแล้วก็แช่ในน้ำเกลือประมาณสัก 10-15 นาทีนะครับเพื่อที่จะ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียหรือว่าเชื้อราที่ติดมากับผิวบ๊วยนะครับระหว่างการเดินทางมาหาเรานะครับพอล้างเสร็จสะเด็ดน้ำผิวแห้งหมดเรียบร้อยแบบนี้แล้วนะครับแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับพอน้องอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยเนี่ยแห้งแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำการ แกะขั้วออกมันจะมีขั้วสีดำๆนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับอยู่ตรงนี้นะครับเราจะใช้เป็นไม้แหลมไม้จิ้มฟันนะครับหรือว่าอะไรก็ได้ง่ายๆนะครับ แกะออกถ้าน้องสุกเนี่ยน้องจะแกะออกง่ายมากเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ค่อยสุกนะครับ ก็จะแกะยากนิดนึงเนาะ นี่ครับแกะให้ขั้วสีดำมันออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมหาลูกที่แกะง่ายๆหน่อยอันนี้ออกไปแล้วเนาะ ถ้าบ๊วยเริ่มเปลี่ยนสีเนี่ยมีสีแดงนิดๆนะ แล้วก็สีจะเริ่มออกเหลืองแล้วมีกลิ่นหอมเนี่ยน้องจะเริ่มดองได้แล้วนะครับ เนี่ยครับจุดดำๆตรงขั้วเนี่ยนะครับเราใช้ไม้สะกิดออกนะครับ สะกิดขั้วมันออก อย่างนี้เนาะ นี่นะครับ ให้ดูนิดนึง เห็นไหมก็จะติดไม้ออกมาเลยนะครับ นี่นะครับก็จะสะอาดแล้วก็เอาใส่ภาชนะสำหรับเตรียมดองลูกบ๊วยได้ต่อไปนะครับตัวนี้นะครับ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะแกะออกได้หมดนะครับ เนี่ยครับเห็นไหม ตัวที่เขียวๆอยู่แบบนี้ก็ยังไม่ต้อง สะกิดออกก็ได้นะครับเพราะว่าน้องจะค่อนข้างที่จะ แกะออกยากนะครับ ให้เลือกผลที่สุกแล้วนะครับ อ๋ออีกเรื่องหนึ่ง บ๊วยเนี่ยจะมีวิธีการดู บ๊วยแก่บ๊วยอ่อนนะครับวิธีการเนี่ยเป็นอย่างไงนะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปเอามีดสักครู่หนึ่ง มาแล้ว บ๊วยที่แก่นะครับเราจะผ่าดูนะครับเดี๋ยวผม อ้าว บ๊วยที่แก่นะครับเราจะผ่าดูเนื้อข้างในเลยนะครับ นี่ผมจะผ่าให้ดูนะ กรอบสดมากเลยเนาะ เสียง เดี๋ยวผมจะให้สังเกตดูตัวเม็ดมันนะครับ นี่ครับ บ๊วยที่แก่นะครับสีเม็ดเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับด้านในนะครับจะเป็นสีอย่างนี้เลย เนื้อของเมล็ดบ๊วยนะครับ นี่คือบ๊วยที่แก่นะครับอย่างนี้นะครับ เห็นไหม เห็นไหม หอมมากนะครับแกะออกมาแล้วหอมมากเลย เดี๋ยวผมให้ดู นี่นะครับนี่คือบ๊วยที่แก่แล้วที่แกะออกมา สังเกตเมล็ดนะครับเมล็ดจะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ นี่คือบ๊วยที่แก่แล้ว เดี๋ยวเราดูบ๊วยที่อ่อนนะครับไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า อันนี้ ให้ดู นี่คือบ๊วยที่อ่อน สังเกตเมล็ดบ๊วยที่อ่อนนะครับสีของเมล็ดบ๊วยที่เขาอ่อนเนี่ยสีเขาจะ สีขาวๆนิดนึงนะครับอันนี้คือเมล็ดบ๊วยที่อ่อนนะครับอันนี้จะดองไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะครับ จะมีลักษณะรสชาติเนี่ยค่อนข้างจะ เฝื่อนนะครับเวลาดองออกมาแล้วนะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับแบบนี้เป็นเมล็ดที่แก่เป็นบ๊วยแก่นะครับแบบนี้เขาจะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับแล้วก็จะเริ่มแก้มเนี่ยแก้มบริเวณนี้ของเขาเนี่ยก็จะเริ่มเป็นสีแดงละนะครับ อันนี้คือดองแล้วอร่อยนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้มาดูกันนะครับว่าน้ำตาลที่เราใช้ดองบ๊วยเนี่ยเป็นยังไงนะครับที่ผมเนี่ย วิธีการเลือกน้ำตาลเนี่ยจะเป็นน้ำตาลกรวดนะครับ น้ำตาลกรวดของ ทางไร่ผมเนี่ยเดี๋ยวให้ดูฮะ แบบนี้ครับ น้ำตาลกรวดจะเป็นน้ำตาลกรวดแบบตกผลึกโดยธรรมชาตินะครับที่ไม่มีสารฟอกขาวเราเน้นความเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับในการ เอามาดองนะครับแล้วก็คัดขนาดทำขนาดก้อนน้ำตาลให้ดองใส่โหลได้แบบพอดีนะครับ ตรงนี้นะครับ เราจะไม่ใช้น้ำตาลที่ผ่านระบบอุตสาหกรรมหรือสารฟอกขาวมานะครับสังเกตดูน้ำตาลกรวดที่เป็นก้อนขาวๆหรือว่า บางแบรนด์เนี่ยจะเป็นสีขาวแต่อันนี้ก็จะออกเป็นสีทองเหลืองนิดนึงนะครับอันนี้เป็นน้ำตาลที่ตกผลึกโดยธรรมชาตินะครับ แบบนี้นะครับ เราจะใช้น้ำตาลเกรดแบบนี้เลย นะครับอันนี้คือน้ำตาลก็มีส่วนผสม เป็นส่วนสำคัญนะครับของส่วนผสมของการทำบ๊วยดองของเรานะให้มีรสชาติที่ดีนะครับ โอเคครับก็ไม่มีอะไรละในส่วนผสม หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้ พูดถึงวิธีการดูบ๊วยเนาะวิธีการเตรียม เมล็ดบ๊วยสำหรับดองนะครับ เอาใน1เซตนะครับใน1เซตมีอะไรบ้างนะครับ ใน1เซตบ๊วยนะครับใน1เซตมีอะไรบ้างนะครับใน1เซตของบ๊วยที่เราเตรียมไว้ให้เนี่ยจะมีบ๊วยนะครับบ๊วยแบบนี้นะครับ1กิโลกรัมนะครับหรือ1,000 กรัมนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยแต่เราดองใส่โหลจริงๆอ่ะมันจะไม่เต็มทั้งถุงนี้หรอกเพราะว่าจะเผื่อเสียให้นิดหนึ่งนะครับเผื่อมีลูกที่เสียหายหรือว่า เป็นลูกที่ช้ำหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเผื่อไว้ให้ใน1กิโลกรัมนี้นะครับ แล้วก็จะมีขวดโหลนะครับขวดโหลเป็นขวดโหลแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ขวดโหลฝาสแตนเลสนะครับสามารถพร้อมดองได้เลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็น้ำตาลกรวดนะครับที่เราอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ครับ น้ำตาลกรวด500กรัมนะครับ แล้วก็จะมีผ้าห่อนะครับผ้าห่อเป็นแบบนี้นะครับ ให้ดู ผ้าห่อทึบนะครับสำหรับ ปิดไม่ให้แสงหรือว่า อากาศเนี่ยเข้าไปได้นะครับไปรบกวนระหว่าง น้องที่อยู่ในขวดโหลก่อนเปิดนะครับในผ้านี้ก็จะสามารถกันแสงได้นะครับเป็นผ้าคอตตอนอย่างดีเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับใน1เซตก็จะมีเท่านี้นะครับมี ผ้านะครับ ผ้าสำหรับดอง มีขวดโหล แบบนี้นะครับขวดโหล น้ำตาลกรวดนะครับ น้ำตาลกรวด แล้วก็ตัวบ๊วยนะครับ แล้วก็ตัวไม้นะครับแต่ว่าไม้เดี๋ยวผมจะตอนนี้ยังไม่มีนะครับเป็นไม้แบบ ไม้ไผ่นะครับสำหรับ จิ้มบ๊วยแล้วก็ แกะขั้วบ๊วยออกมานะครับ โอเคครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับ การเสียสละเวลามาชมวิธีการ ดองบ๊วยสำหรับไร่เรานะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ เมื่อกี้ลืมพูดไปเนาะ ว่าวิธีการจัด เรียง ลูกบ๊วย ลงไปอยู่กับขวดโหลนะครับจัดเรียงแบบไหนนะครับพอเราได้ขวดโหลมาแล้วเนี่ย ทำการล้างทำความสะอาดบ๊วย คัดลูกบ๊วยเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ เราจะมาทำการ เรียงลูกบ๊วยลงขวดโหลกันนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้คัดนะครับผมจะแค่สาธิตให้ดูเฉยๆว่าวิธีการที่จะ เรียงลูกบ๊วยลงเข้าไปในอยู่ในขวดโหลเนี่ยเรียงแบบไหนนะครับก็ผมจะเรียงอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปก่อนชั้นแรกนะครับ พอชั้นแรกได้แล้วเนี่ย ก็จะตามด้วยน้ำตาลกรวดนะครับ น้ำตาลกรวด 500 กรัมนะครับ เราก็จะใส่ลงไปเลย ครับเท่านี้นะครับ จัดเรียงดีๆนะครับให้เสมอกันนะครับไม่ให้เกิดช่องว่าง เยอะนะครับ ใส่น้ำตาลกรวดเข้าไปนะครับ นี่คือชั้นแรกนะครับ ชั้นที่2แล้วก็เรียงบ๊วยลงไปอีกนะครับ เรียงให้เต็มเลย นี่นะครับ จากนั้นเราก็ตามด้วยน้ำตาลกรวดนะครับ ใส่เข้าไป นี่นะครับ ใส่เข้าไปด้วยนะครับ เท่านี้เองนะครับ แค่นี้ก็เป็นการที่พร้อมที่จะดองแล้วนะครับ แล้วก็เท เครื่องดื่มที่เราอยากจะดองกับบ๊วยเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ไม่ค่อยเต็มแล้วก็มาเขี่ยๆให้เต็มหน่อย แบบนี้ครับ พอเราใส่ เครื่องดื่มอะไรแล้วเนี่ยปิดฝานะครับปิดฝา แล้วห่อผ้านะครับห่อผ้าที่เราเตรียมไว้ให้นะครับที่เราเตรียมกล่องไว้ให้นะครับ ห่อผ้าแบบนี้นะครับ ห่อผ้าเก็บไว้ทิ้งไว้6เดือนนะครับ พอทิ้งไว้6เดือนเนี่ย สีจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับคือมันไม่ค่อยเต็มแล้วมันเหลืออยู่ขวดเดียวแล้วครับตอนนี้ สีจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้ประมาณ6เดือนนะครับ 6-7 เดือนนะครับ เห็นไหมฮะ 6 เดือนคือพร้อมทานได้แล้วนะครับ นี่นะครับห่อเก็บไว้อย่างนี้นะครับ 6 เดือนค่อยเปิดนะ อย่าเพิ่งเปิดก่อนนะครับ อดใจไว้ก่อนเนาะ แบบนี้นะครับ แบบนี้คือ พร้อมที่จะ ดองแล้วนะครับ ชอบเครื่องดื่มอะไรก็ดองได้ตามใจชอบเลยนะครับ แต่ว่าให้มี 25% ขึ้นไปจะดีนะครับ จะให้รสชาติที่ดีมากครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ